ว้าวสำหรับการจัดสวนหย่อมนะคะ ตอนนี้ความคืบหน้า มามากกว่าครึ่งทางแล้ว เพราะว่าเหลือจุดสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการวางแผ่นทางเดินนะคะ ตามด้วย ใส่หินนะคะ ใส่หิน ก็จะเป็นทางเดินเข้าเดินออกนะคะ จุดนี้นะคะ จุดที่1จะมีทางเข้านะคะ จุดที่1จุดที่2จุดที่3นะคะ จุดที่4 5 6ด้านหน้าเนาะ คือจะมีทางเข้าด้วยกันหลายทาง เป็นเหมือนดั่ง เขาวงกต หรือเป็นดั่งวงเวียนนะคะ เดินไปด้านไหนก็คือทะลุหากันได้หมดทุกทาง และนี่คือผลงานของทีมงานของอนุวัฒน์พันไม้นะคะ ที่เนรมิตนะคะ ที่นาตรงนี้ให้กลายเป็นสวนหย่อมที่ มีดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ หลากสี สวยงามจริงๆค่ะ ทำให้นักท่องเที่ยวหรือ FC พอตอนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาที่นี่นะคะ อยากจะ ถ่ายรูปนะคะ อยากจะถ่ายรูป อยากจะเซลฟี่ ที่สำคัญคือ ทุกคน ก่อนที่จะเข้าห้องน้ำนี่คือดื่มด่ำบรรยากาศ เข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บนะคะ ออกมาก็จะ มีจุดให้นั่งพักนะคะ มีจุดให้นั่งพักก็จะมีโต๊ะนั่งด้วยกันนะคะ 4 จุด อันนี้ก็เป็นหิน ชุดสุดท้ายนะคะ ที่เตรียมที่จะเอาลง นะคะ ลงวางไปถึงนู่นนะคะ ก็จะ เสร็จ นี่มีต้นไม้มาส่ง ถ้าใครจำได้นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือ ปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้ว <laughs> นี่ที่เพิ่งปลูกต้น ดอกเบญจมาศนะคะ วันนี้คือดอกบานสะพรั่ง โอ้ ดอกออกคือ ออกดอกเป็นเช่นนี้ วันที่มานั่นคือดอกยังตูมๆอยู่นะคะ ดอกตูมคือดอกที่ยังไม่ผลิยังไม่บาน แต่ตอนนี้คือ ดอกบานสะพรั่งนะคะ ดอกเบญจมาศหลากสี อุ้ยมีสีเหลือง สีขาว สีแดง สีชมพูนะคะ สีส้ม อุ้ยมีสีตัด มีสีส้ม แล้วก็มีสีเหลืองด้วยใน ทูโทนนะคะ ทูโทน อุ้ยดอกนี้คือ ออกเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพู นุกกี้พา FC มาชมสวนค่ะ สวยไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ย อันนี้คือเพิ่งลงปลูกนะคะ น่าจะได้ประมาณ 1 สัปดาห์ ผลงานที่ออกมาเป็นเช่นนี้ค่ะ ส่วนที่จัดเพิ่มนะคะ นี่ สวยมากๆค่ะ FC เป็นอย่างไรบ้างคะ ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นกันบ้างไหมเอ่ย นี่ นุกก็พามาชมความคืบหน้านะคะ ในการ ปูแผ่นทางเดินนะคะ ตามถนนที่ วางเอาไว้เนาะ ซึ่ง ถนนที่เดินนะคะ ในวงแรกนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลืออีก ถนนนะคะ เส้นนี้ อีกหนึ่งวง ฟึบ ที่ช้านี่คือทำการ ปรับเปลี่ยนนะคะ มีการปรับเปลี่ยนรอบตอนแรกนี่คือเสร็จแล้วนะคะ ที่วาง แล้วคราวนี้มีการ ปรับปรุงให้มันโอเคกว่าเดิมทั้ง ขุดด้วยนะคะ ขุดใหม่ ลงทราย ลงหิน แล้วก็มีการวัดระยะนะคะ วัดความกว้างให้เหมาะกับ การก้าวเดินในแต่ละก้าว เราต้องนึกถึงแต่ละวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น วัยเด็ก วัยรุ่น วัยทำงาน หรือ ผู้สูงวัย นี่นุกพาดู มุมกว้าง FC เป็นยังไงบ้าง บรรยากาศวันนี้ หลังจากที่ตอนเช้าคือ ร้อนมาก ตอนบ่ายมานี่คือไม่เห็นแสงอาทิตย์ ลมหนาวมาหนาวหนาว FC ปรับตัวแทบจะไม่ทัน นี่มีต้นไม้มาส่งด้วยนะคะ น่าจะมีการจัดเพิ่ม ว้าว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  ว้าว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  FC นี่มีโต๊ะนั่น 4 จุด สำหรับห้องน้ำนะคะ เราก็มีห้องน้ำพร้อมใช้แล้วนะคะ ทั้ง ระบบน้ำและระบบไฟ ซึ่ง ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นอ่างล้างมือนะคะ อ่างล้างมือ นี่ เรามีน้ำใช้แล้ว มีน้ำใช้แล้ว ห้องน้ำคุณสุภาพบุรุษ2ห้องนะคะ 1ห้องเป็นแบบนั่งนะคะ อีก1ห้องเป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็ห้องน้ำหญิงก็เช่นเดียวกันนะคะ 2ห้อง ระบบน้ำระบบไฟพร้อมแล้ว นี่ ทุกคน Welcome เข้าห้องน้ำได้เลยนะคะ เรามีห้องน้ำพร้อมใช้แล้ว ทดสอบ นี่ เพราะว่าเรามีแท้งน้ำ 3,000 ลิตรนะคะที่ ใช้ น้ำนะคะ ทั้งห้องน้ำและสวนหย่อม ก็จะมีทางเดินนะคะ อันนี้คือปรับก็คือเอาต้นไทรนะคะ เอาออก ก็คือจะมีการปรับ ทางเดินทางเข้าทางออกด้วยกันหลายจุดนะคะ ที่เห็นนี่คือซุ้มนะคะ วันงานที่ FC หรือทุกคนแขกผู้มีเกียรติทุกคนที่จะเดินผ่านในงานก็คือจะผ่านซุ้มนี้นะคะ เดิน ชึบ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  ไปถึงศาลาองค์ปู่ปาริจิตนะคะ องค์จำลองด้านหน้านู่นเลย แล้วก็จะมีทางเข้าห้องน้ำด้วยกันหลายทางเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมเซรั่ม ซีบัคทอนพลัสเบต้ากูแคน ทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้ ส้งปู่ปาริจิตนะคะ ที่เบอร์โทร 0927947526 หรือที่ LINE @TP Skin Official นะคะ แอดพามาชมนะคะ อีกหนึ่งจุดที่ นั่งพักนะคะ นั่งพัก นั่งผ่อนคลาย เดี๋ยววันข้างหน้าหลังจากที่ บวงสรวงองค์ปู่เสร็จเนี่ย ก็จะมีโครงการใหม่เกิดขึ้นนั่นคือช็อปกาแฟนะคะ รวมถึง ผลิตภัณฑ์ของฝากนะคะ ของ TP Skin และอื่นๆที่จะตามมานะคะ นี่ถ้าใครที่มานั่งจุดนี้หรือว่าอยู่ที่สวนหย่อมหรือว่านั่งที่ศาลาธิดาเศรษฐีก็จะเห็น วิวนะคะ ในมุมนี้ถ้านั่งที่ศาลาธิดาเศรษฐีก็จะเห็นสวนหย่อมนะคะ เห็นดอกไม้เห็นต้นไม้เห็นหญ้านะคะ เห็นองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้า ดื่มด่ำบรรยากาศ แอดคิดว่าใครที่เดินทางมาเนี่ย คงจะ แฮปปี้นะคะ คงจะมีความสุข ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้อยู่กับแอนนุกกี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย